สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ VogVlog นะครั
น้องน้องมาอยู่นี่
บ โอ้น้องนำอยู่นี่วันนี้เราจะไปทำอะไรกันนำ
สวน
ไปที่สวนเราจะไปทำอะไรที่สวน โอ้มีเสียงอยู่ข้างหลังด้วย
โอ้ มีอยู่ข้างหลังอีกหนึ่งคนไหน
พี่สกายหนึ่งคน
อยู่นี
วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเล่นว่าวนะฮะเป็นการละเล่นของเด็ก
่
สมัยยุคพ่อแม่นี่แหละแต่เด็กยุคนี้ไม่ค่อยได้เล่นหรอกเพราะว่าพอมีมือถือแล้วเด็กก็ไม่อยากเล่นอย่างอื่นแล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะพาเด็กๆไปเพราะว่าฟาร์มของเราเนี่ยมันมีที่สามารถเล่นได้มันไม่มีสายฟงสายไฟไม่งั้นมันน่ากลัวไงเด็กๆไปเล่นเดี๋ยวไฟช็อตนะฮะเราก็เลยมาเล่นที่ของเราแต่ว่าดูบรรยากาศไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันว่าเด็กๆจะได้เล่นหรือเปล่าถ้าได้เล่นก็สนุกดีถ้าไม่ได้เล่นก็ครั้งหน้าเนาะเพราะว่า
ถ้าถ้าคือไม่ได้เล่นเพราะอะไรคะ
อาฟ้าจะผ่าสิจ๊ะ เดี๋ยวฟ้าผ่าลูกตายนะ นะฮะ
โอเคโอเค
ก็ไป พาเด็กๆไปเล่นกันดีกว่า
ไปกัน สรุปฝนตกไหมครับ ตก <laughs> หูครึ้มเลยอ่ะ เราเล่นไม่ได้แล้ว เอาเราเอามาจับจับกันหน่อยนะ จะได้ดูว่าว่าวเราเป็นสีอะไรไหนของน้องรามเป็นรูปอะไร
นกอินทรี
พี่จังกายเป็นรูปอะไร
นกอินทรี
นกอินทรีโอ้โห
ไม่บอก
มันไม่ใช่เหยี่ยวเหรอครับ มันไม่ใช่นกแก้วเหรอครับน้องราม
ไม่ใช่นกอินทรี
ไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอโอเค
เราบอกว่า
เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกแล้วค่อยเล่นกันนะ
นกแก้ว
นกแก้ว <laughs> แม่ก็มั่วเลยไม่ใช่นกแก้วหรอก
แก้ว
มาเดี๋ยวลองดูซิจะประกอบยังไงได้บ้าง แม่ก็แวะซื้อข้างทางอะเนาะเขาก็ให้โน่นให้นี่มาแม่ไม่รู้เลยทำยังไง อ๋อ มันต้องเชื่อมกัน มันต้องต่อในการนี่เขามีอะไรมาให้เนี่ย นี่อะไรอะ ต่อกันยังไง
อ๋อรู้แล้วสกายรู้แล้ว
ทำยังไงนะ
จับตรงนี้แล้วก็โยนเข้าไปข้างบนฟ้า
แล้วเราก็ค่อยวิ่งใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่
โอ้ยเด็กไม่เคยเห็น เด็กไม่เคยเห็น เอาไปได้แล้วได้แล้วระวังตกน้ำ ดึงไว้ ได้แล้วได้แล้ว ระวังระวัง โอเคไป
แม่แม่จับตรงกลางแม่จับกลางตัว
เอาไป
ไม่ใช่
มัน
แม่แม่จับนี้
อย่างนี้ไง
โอ้ยบอกเป็นเลย
นี่ไง
จับนี้จับตรงนี้ จับแล้วตั้งไว้นี้ไม่ใช่จับมือนี้นี่จับเหล็กนี้เออ
ก็ อย่างนี้เหรอ อ่าโอเค
เออ
เอาหมุนแล้วหมุนเชือก
หนึ่งสองสามไป
ขโมย
ว้า เอาลามไปได้แล้วนะ เอาวิ่ง ลามวิ่งมาหาแม่เลย ลามลามวิ่งมาหาแม่ ลามมา ลามลามไป เฮ้ย น้องรามสนุกไหม
คล้ายๆพวกนี่แหละ
น้องรามบินเป็นว่าวเหรอ
เหรียญ เหรียญปริยาพรนี่แหละคล้ายๆกัน
อยากเล่นว่าวอีกอ่ะ
ได้แต่ฝนตกหนักเลยลูกดู
แต่เนี้ยเป็นไม้มงคล
นี่คือฝนตกอยู่ สวัสดีครับ วันนี้เราทำอะไรครับ
เป็นว่าว
เล่นวาวเพราะวันก่อนฝนตกใช่ไหมครับ วันนี้เลยลองอีกรอบมาเรามาดูกันว่าวันนี้จะสำเร็จไหม หนึ่งสองสามไปเลย ไปเลย ไปเลย เก่งมาก ชูสูงสูงชูสูงสูงชูสูงสูงลูก หนูต้องวิ่งด้วยครับ นี่ไง ไม่ขาดลูก ไม่ขาดไม่ขาด อ่ะ เอาใหม่ไหมครับ เอาใหม่นะ หนึ่ง สองสามเอาวิ่งไปเลย <laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้วลำต้องเดินลำต้องเดิน <laughs> ว้า <laughs> เราพาทุกคนไปดูว่าวันนี้พ่อออฟกับพ่อเกลือทำอะไรกัน ไปดูสิ วันนี้เขากำลังวัด ความกว้างของถนน สองฝั่งนะคะ คือถนนสองเส้นนี้ยาวไปเนี่ยจนถึงเกือบถึงต้นมะพร้าว เราจะปลูกต้นไม้สองข้างสองฝั่ง คือเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่พี่เกลือตั้งใจไว้ ก็เลยต้องมาวัดความกว้างของถนน แล้วก็ตอกหมุดไว้เพื่อที่จะปลูกต้นไม้ให้เป็นแนวตรง ไม่งั้นเนี่ยต้นไม้เราจะเอียง พาไปดู เด็กๆรอตรงนี้นะครับ เอาเด็กไปวางไว้ก่อนนะคะ ก็จะต้องเป็น อุโมงค์ต้นไม้ที่จะมีต้นประดู่แดงกับกระปะพฤกษ์ทีนี้ ก็เลยต้องมาดูว่าระยะห่างระหว่างถนนเนี่ยจะเท่าไหร่นี่เราก็ต้องวัดอย่างนี้ ตกลงเข้ากี่เมตรคะนี่ หกลองดูก่อนว่าถนนกว้างหกเมตรแล้วปลูกต้นไม้แล้วระยะห่างมันจะโอเคไหมก็เลยเนี่ยต้องลองวัดไปเรื่อยเพราะว่าความกว้างแคบมันไม่เท่ากันเนาะตรงนู้นมันจะมีติดโขดหินที่เป็นริมบ่อเรา ระยะจากนี่ไปตรงสุดตรงต้นไม้ก็ใช้ต้นไม้เท่าที่มิ้นคำนวณไว้ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ไม่เกินนี้ ด้วยระยะห่างต้นไม้สี่เมตรนะคะเพราะพี่เกลือตั้งใจว่าสี่เมตรเนี่ยระยะกำลังพอดีสมมุติเราปักต้นไม้ตรงที่พี่แก้วยืนอยู่เนาะ เมื่อ รากเขาลงไปข้างใต้รากเขาจะเดินปื๊ดปื๊ดถูกไหมรอบทิศทางเราอยากให้ใบเขาเนี่ยแผ่กว้างเท่าไหร่เราก็ต้องดูว่าเรามีที่ให้รากเขาเดินไปไกลแค่ไหนเพราะว่าลำต้นอยู่อย่างนี้ปลายรากต้นไม้อยู่ตรงไหน ปลายใบจะไปถึงตรงนั้นเข้าใจไหมนี่หรือมิ้นพูดงง
คุณกิติครับตอนนี้เรากำลังตรงลงต้นอะไรครับ
หอมเจ็ดชั้นครับ
โอ้มีลิฟต์ไหมครับ มันสูงนะ
ไม่มีครับ คล้ายๆสวรรค์ชั้นเจ็ด
ตัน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 
อ่า record ครับ
เฮ้ย นี่เป็นโรคคิดคิดตื่นเต้นอยู่
อ่าเดินไปเลยทั้งนั้น โอ้โซลาร์เซลล์กี่แผงเนี่ยสามสี่แผง
เดี๋ยวนะ สี่สี่ค่ะสี่แผง
นี่แหละที่พี่แมวบอกให้ติดเลี้ยงแอร์กลางวันเหลือๆเลยอ่ะแบบโอ้โคตรอยากติดเลย
ก่อนเลี้ยงแอร์เลี้ยงตัวก่อนครับตอนนี้
มากคือถ้าถ้ามิ้นเดินไม่ไม่เป็นปัญหาหรอกแต่ถ้าไอ้นี่เดิน
โอ๊ย
สาธิตให้ดูไหม
พี่วันพี่วันพี่วัน
นั่นไง
พี่วันเดี๋ยวมิ้นจะอ้อมไปลงนี่พี่วันเดินมาส่งนะ
งั้น เอ้า ต่างกันตรงไหน
เอามาส่งมา
หนึ่งสอง
เป็นลูกกูความสูงจริง
หนึ่งสอง
ไม่เอา
แล้วอยู่วิทยุการบินได้ไง
ส่งมาเร็วส่งมา
เอาแค่นี้ ตายเดินไปนี่ก็จบแล้วนะอ่ะนะพี่อ้นยืนตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะขอดูฉากก่อน อ่ะโอเค ตึงๆเลย
อัปเดตต่อเนื่องนะคะจากเมื่อวานหลังจากที่ลงต้นไม้สองข้างทางนี่ก็เดี๋ยววันนี้แม่จะวางเทปน้ำหยดเพื่อเลี้ยงต้นกล้าฝั่งละห้าสิบต้น ระยะทางประมาณห่างกันต้นละสี่เมตรห้าสิบต้นห้าสี่ยี่สิบอ่ะฝั่งละสองร้อยเมตรได้ค่ะ ต่อด้วยโซนผลไม้เราริมรั้วนี่คือมะม่วงนะคะอย่างที่แม่เคยแนะนำไปแล้ว มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของแม่
ครับอันนี้คือต้น
ครับลูก
ต้นฝรั่งครับ
อะไร
อันนี้ฝรั่งของกูเกลือใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
เราเราเหมือนจะมี
ไหนมีอะไรอีกครับอันนี้อะไรเอ่ยนี่ใบเหมือนมะม่วงปะหรืออะไร
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อะไรพ่อ
ไม่ใช่หรอก
พ่อไม่แน่ใจอ่ะกระท้อนป่ะ
ไม่ใช่พวกตะลิงปิงกระท้อนอะไรของพ่อ
กระท้อนปุยฝ้าย น่าจะประมาณนั้นนะ
อ๋อ นี่ยูคาลิปตัสสีลุ้งของพ่อ
นี่ไงลูก
นี่ชี้ให้ดูเออนี่ไง
เนี่ยใบสีม่วงๆ
เขาเปลี่ยนใบแล้วนะแล้วลำต้นเขาน่าจะเริ่มแข็งแรงขึ้นในไม่ช้าพ่อก็ทำงาน
กลัวมันโล่งเกินเด้ตรงนี้ต้นนี้ก็ได้
คุยไปอะไรไป
เนี่ยเว้นไว้อย่างนี้ก็ได้
ลูกก็จะหลับโอ
เพราะกลัวตรง้เนี้ยพอมันเนี้ยแล้วมัน
เลี้ยงลูกอย่างนี้เนาะ
บังบังแดด
กิตติเลี้ยงลูกแบบนี้เนาะโอเค ไหนพ่อปลูกอะไรอีกครับ ไม่รู้เลยรามไม่สนใจแล้วรามหลับแล้วเรียบร้อย
จะถือมาให้แล้วก็แล้ว
โอเค ใกล้แล้วครับ
แล้วแล้วแค่นาเราจะลงไหนต่อ
อยากคงละเมอพูดอยู่ เออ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  โอเคไปนอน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 
ก็วันนี้ก็สรุปว่าเด็กๆก็ได้กิจกรรมใหม่ในสวนฟาร์มอีหลีของเราเป็นที่เรียบร้อยก็คือการเล่นว่าว <laughs> นะซึ่งเด็กทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะว่าพอเราอยู่ในเมืองมากๆมันมีแต่ตึกมันมีแต่สายไฟมันก็ไม่ค่อยได้มีกิจกรรมกลางแจ้งอะไรแบบนี้การที่พาเด็กๆมาเขาก็ได้เรียนรู้กิจกรรมอะไรเสริมเพิ่มเติมกันไปนะฮะแล้วก็ได้ดูต้นไม้บางส่วนในนี้ด้วยค่อยๆดูมันเติบโตไปพร้อมกับพวกเราแล้วกันนะฮะก็ส่งกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็เดี๋ยวส่วนครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูไม้มงคลเก้าชนิดของประเทศไทยว่ามีอะไรบ้างและในสวนเรามีครบเก้าชนิดหรือยังติดตามกันให้ดีนะฮะใครชื่นชอบคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับ VogVlog นะบ๊ายบาย ฝากติดตาม VogVlog ด้วยนะฮะก็ถ้าเกิดว่าชอบใจคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะฮะ